สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ พาทุกทีมลิเวอร์พูลผงาด เต็งคว้าปีกตัวจี๊ดเสริมดุแนวรุก หงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวกลายเป็นทีมเต็งที่ได้ ตัวหนึ่ง ในปีกตัวจี๊ดมาเสริมความโหดแนวรุกในช่วงซัมเมอร์นี้ กัลโช่เมร์คาโต้นะครับสื่อในอิตาลีตีข่าวหงส์แดงลิเวอร์พูลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกลายเป็นทีมที่จะได้ตัวเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีของมาลายูเวนตุสมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับเคียซ่าวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับย้ายจากฟิออเรนติน่ามาอยู่กับยูเวนตุสด้วยสัญญายืมตัว สอง ฤดูกาลเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ พ่วงออปชั่นซื้อขาดในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ราคารวม ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามจากการที่เจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้เด่นมีส่วนสำคัญในการช่วยให้อิตาลีคว้าแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบ ทำให้ตกเป็นข่าวหมายปองของหลายสโมสร ใหญ่ทั่วทวีปยุโรป ทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นทีมเต็งเหนือกว่าสโมสรอื่นๆในพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจเคียซ่าและกำลังพิจารณาที่จะยื่นข้อเสนอคว้าตัวมาร่วมทีม อย่างไรก็ตามความเป็นไปได้ที่ยูเวนตุสจะปล่อยเคียซ่าหลุดมือก็มีค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเขาว่าจะใช้ออปชั่นซื้อขาดหรือไม่ หลังจากที่นักเตะมีผลงานที่ดีแบบนี้ก็ไม่ ก็ไม่มีความจำเป็นที่พวกเขาจะปล่อยให้ทีมอื่นได้ตัวไปนะครับ โซชาตาลุกอดีตแข้งลิเวอร์พูลพร้อมย้ายซบแมนยูซัมเมอร์นี้ งานนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับตาลุกนะครับหลังมีรายงานว่า อดีตสตาร์ลิเวอร์พูลพร้อมย้ายมาค้าแข้งกับปีศาจแดง The Express นะครับสื่อดังของอังกฤษตีข่าวแดนนี่อิงกองหน้าชาวอังกฤษของนักบุญซาแธมป์ตัน ไม่เป็นโอกาสที่จะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับอิงย้าย จากลิเวอร์พูลมาอยู่กับซาแธมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบแปด และกลายเป็นกองหน้าตัวหลักของนักบุญมาโดยตลอดซัดไปแล้ว สี่สิบหก ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์จากการลงเล่น หนึ่งร้อย นัด อย่างไรก็ตามจากการที่นักเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเหลือสัญญากับซาแธมป์ตันอีกแค่หนึ่งปี และไม่มีท่าว่าจะต่อสัญญา ทำให้นักบุญอาจจำเป็นต้องปล่อยเขาออกจากทีมดีกว่าที่เราเสียไปแบบฟรีๆ ตอนนี้รายงานล่าสุดจากสื่อแดนผู้ดีระบุว่าอิงพร้อมที่จะย้ายไปร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะเป็นคู่อริของลิเวอร์พูลทีมเก่าของเขาก็ตาม ขณะที่โอเลกุนนาร์ โซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็กำลังมองหากองหน้าคนคนใหม่นะครับอยู่เช่นกัน โดยตกเป็นข่าวกับแฮร์รี่เคนดาวยิงของท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่ดูเหมือนว่าจะมีค่าตัวที่สูงเกินไป ดังนั้นอิงจึงกลายเป็นตัวเลือกที่มีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับ ฟิออร์ลุ้นแข้งคนสำคัญต่อสัญญาใหม่หลังลิเวอร์พูลสเปอร์พร้อมกระชากตัวล่าตาข่าย สโมสรฟิออเรนติน่านะครับทีมในศึกกัลโช่เซเรียอากำลังพยายามอย่างหนักในการรั้งตัวดูซานวลาโฮวิชกองหน้าตัวเก่งของพวกเขาเอาไว้ให้กับทีมต่อไปหลังจากที่มีข่าวความสนใจจากลิเวอร์พูลและท็อตแนมฮอตสเปอร์สองสโมสรยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีก ตุ๊ตโต้สปอร์ตนักสื่อดังของอิตาลีระบุว่าทีมม่วงมหากาฬไม่ต้องการปล่อยนักเตะคนสำคัญของพวกเขาในตลาดซัมเมอร์โดยพวกเขาจับนักเตะต่อสัญญาค้าแข่งกับทีมในระยะยาว นอกจากนั้นฟิออร์ยังตั้งค่าตัวของวลาโฮวิชเอาไว้สูงถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ซึ่งเป็นจำนวนเงินมหาศาลที่พวกเขาคิดว่าจะทำให้ลิเวอร์พูลและสเปอร์ต้องถอยออกจากดีลนี้ สัญญาฉบับปัจจุบันของกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยทางต้นสังกัดกำลังพยายามโน้มน้าวให้นักเตะต่อสัญญาใหม่กับทีมให้เสร็จในช่วงซัมเมอร์ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ วลาโฮวิชทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูในเซเรียอาเมื่อซีซั่นที่แล้ว และยิงได้ สอง ประตูจากการลงเล่น เจ็ด นัดในทีมชาติเซอร์เบียด้วยนะครับ โอ้โห สื่อเมืองเบียร์คอนเฟิร์มลิเวอร์พูลเชือดดาวยิง พี เอส วี หลังบรรลุข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับทีมจากศึกบุนเดสลีกาสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางดอนเยลมาเลนกองหน้าของ พี เอส วี ไอเอฟเอ็น ได้เป็นที่เรียบร้อยตามรายงานจากสปอร์ตบิลสื่อของเยอรมนีนักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับเป็นหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งที่กลายเป็นที่ต้องการมากที่สุดคนหนึ่งในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์ ในขณะที่เจ้าตัวก็สามารถทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดระบุว่ามาเลนซึ่งเป็นเป้าหมายของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างลิเวอร์พูลก็ได้บรรลุข้อตกลงกับดอร์ทมุนด์เป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับทีมเสือเหลืองเฝ้าติดตามกองหน้าของ พี เอส วี อย่างต่อเนื่องหลังจากที่พวกเขาปล่อยตัวเจดอน ซานโชให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ซึ่งกำลังจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในอีกไม่กี่วันข้างหน้า นอกจากตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลแล้วมาเลนยังมีข่าวว่าอาจจะถูกดึงตัวกลับไปยังอาร์เซนอลทีมที่ปั้นเขาขึ้นมาจากการเป็นนักเตะเยาวชนก่อนที่จะย้ายไปยัง พี เอส วี และช่างสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในปัจจุบันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ